สวัสดีค่ะช่องแม่น้องโฮปจ้ะเออกินฮอดด้วยจ้ะแม่น้องโฮปเอ่อยากหลายจ้ะยากแห้งหลายจ้ะสวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ามากินข้าวปุ้นจ้ะเบิ่งผักเด้ข้าวปุ้นจ้ะน้ำยาปลาจ้ะน้ำยาปลาจ้ะน้องโฮปก็กินอยู่นี่แหละจ้ะข้าวปุ้นแซ่บปะจ้ะอร่อยไหมคะเส้นใหญ่เด้อจ้ะข้าวปุ้นเส้นใหญ่เด้ออู้หิวจ้ะจับหนึ่งใหญ่ๆเลยเด้อจ้ะหิวจ้ะกำลังรีดผ้าแล้วจ้ะแม่น้องโฮปยากยากจ้ะอาบน้ำให้ลูกหาแนวให้ลูกกินมีตีนไก่ด้วยจ้ะน้ำยาปลาซื่อๆจ้ะเทเลยเด้อจ้ะใส่ไปผักเลยจ้ะผักกินข้าวปุ้นนำกันเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวปุ้นนำกันกินข้าวปุ้นนำแม่น้องโฮปอืมอร่อยไหมคะอืมอร่อยเหรอลูกอืมอืมอืมหิวจ้ะนี่จ้ะเมื่อวานเนี่ยไปฝนตกมืดๆเนาะจ้ะไปตลาดตากแดดตากตากฝนไปจ้ะแม่น้องโฮปกำลังรีดผ้าแล้วจ้ะ อร่อยไหมคะ อืม อืมอืมอร่อยไหมคะ เอานี่ได้ไหม เอานี่ไหม เอาขนมให้น้องหก
Wow.
มา
Wow. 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 Wow.
อืม
Wow. Wow.
อืม หิวจ้ะ มุมมามนี่จ้ะหิวข้าวแห้งจ้ะ น้ำยาซื้อเพิ่นเด้อจ้ะ แม่น้องโฮปยากสองสามมื้อนี่มา เฮ็ดวีซ่าให้แฟนจ้ะยากแฮงหลายอ่ะ เฮ็ดวีซ่ากำลังแล้วจ้ะ อืม เอาดิ เอาอันนั้น เอาเนาะ หนูอยากลงแล้วเหรอ ลงไหม ธุระเรื่องวีซ่าให้แฟนจ้ะกำลังเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่จ้ะเมื่อวานเมื่อก่อนจ้ะ ไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพเนาะ แจ้งวัฒนะอ่ะ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อะไรคะ คนมาตอกเฮ็ดมาเฮ็ดก็หลาย อืมอืมอืม อืมอืมอืมอยากลงไหมลูก
เอาไว้จริ
กินไปน้ำบอกว่าลูกไปน้ำด้วยจ้ะ
ง
ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ คืออย่างนี้จ้ะ อีกจำหนึ่ง สิบห้าบาทจ้ะถาดนี่ ซื้อจากตลาดเมื่อวานนี่จ้ะ บ่มีตีนไก่อิหยังเด้อจ้ะเพราะว่า ซื้อเพิ่นค่ะ ช่วงนี้ต้องประหยัดจ้ะเพิ่งไปจ่ายค่าวีซ่ามาโอ้ยยังแพงจ้ะ ตอนนี้เพิ่นบ่ได้ให้ ค่าไปต่อวีซ่านอกราชอาณาจักรเนาะจ้ะถ้าไป ไปเวียดนามจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็คือว่า
ว้าว
ไปต่อ คือว่าก็เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดประเทศเนาะเพิ่นปิดอยู่เนาะ
ว้าว
ถึงไปต่อเวียดนามกลับมาก็ต้อง เอ่อ มา กักตัวสิบสี่มื้อคือเก่าเนาะจ้ะ ถึงไปต่อ นอกราชอาณาจักรกลับมาก็ต้อง ไปตรวจร่างกายเนาะจ้ะ ไปตรวจร่างกายก็ต้องมี ซื้อประกันด้วยนะคะประกันของ ประกันโรคนำเนาะจ้ะ เขาบ่มีประกันเขาบ่ได้ซื้อประกันโรคมาก็บ่มาบ่ได้เนาะจ้ะ แม่น้องโฮปสิเว้าเรื่องต่อวีซ่าหนึ่งปีเนาะจ้ะ ของประเทศเฮาเนาะ หนูอยากลงหรือเปล่าลูกลงไหมคะ ลงไหมคะ เอาน้องโฮปลงกันเดี๋ยวจ้ะ มันจะลงลูก ลงกินนมไหมลูก ป้ากินน้ำไหนลูกนะ หนูมีน้ำหรือยังน้ำตรงนี้อ่ะลูก แม่แม่หนูอยู่ไหน วีซ่า บ้านเฮามีหลายวีซ่าเนาะจ้ะ วีซ่าแต่งงานนะคะ วีซ่า รับเลี้ยงบุตร แล้วก็ วีซ่าเยี่ยมเยียนเนาะจ้ะ แล้วก็วีซ่าเกษียณเนาะจ้ะ แล้วก็วีซ่าแรงงานเนาะจ้ะ มีหลายอย่างเนาะจ้ะ ข้าจะ มา วีซ่ามาพำนักในราชอาณาจักรไทยเนาะจ้ะหนึ่งปีเนาะจ้ะ ก็จะ ใช้เงินเงินโชว์นะคะเงินโชว์ก็สี่แสนบาทนะคะ วีซ่าสำหรับหนึ่งปีนะคะถ้าวีซ่า allowable นะคะก็ ต่อทุกเก้าสิบวันนะคะ คืออยู่ครบเก้าสิบวันก็ไปต่อนะคะ จะไปต่อที่เวียดนาม หรือที่ไหนก็ได้นะคะ ที่เขา จำให้ค่ะ แต่ส่วนมากเขาก็ จะไม่ค่อยให้เนอะนะ ถ้าเข้าออกเข้าออกบ่อย เขาก็ จะมีการเตือนนะคะเตือนวีซ่า แม่น้องงบไปต่อ ไปต่อที่กรุงเทพนะคะ แจ้งวัฒนะ ไปกับแฟน โฮปจ้าโฮปจ้า Come on, come out. You cannot play with that one. Come on. คือว่าค่ะบ่มีประกันเพิ่นก็บ่ให้เข้าเลยเนาะจ้ะเนาะ คือต้อง เฮ็ดประกันมานำเนาะจ้ะ ประกันมาเที่ยว ประกันโรค ตอนนี้เพิ่นก็มีกฎหลายอย่างจ้ะ เราก็ต้องเฮ็ดตามกฎเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มันออกกฎมาเราก็เฮ็ดตามกฎเพิ่น อืม ถ้ามีบ้านอยู่ไสเราก็ไปต่ออยู่หั้นเนาะจ้ะถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็ไปต่อกรุงเทพ ถ้ามีอยู่เชียงใหม่เราก็ไปต่ออยู่เชียงใหม่เนาะจ้ะ ถ้ามีอยู่ภูเก็ตเราไปต่ออยู่ภูเก็ตฮอป Come on.
Wow.
ต่อในต่อในต่อในที่ที่เราอยู่เนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากเพิ่นก็บ่ให้ดอกจ้ะแบล็คลิสต์นะเพิ่นก็เห็นใจอยู่จ้ะ เห็นใจ เห็นใจคนที่มาอยู่ประเทศเราเนาะช่วงนี้มันลำบาก แต่ว่าก็ลำบากแม่น้องโฮปเมื่อย ไปเฮ็ดเอกสารไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้จ้ะ กฎของวีซ่าเนี่ยเพิ่นสิเปลี่ยนตลอดเด้อจ้ะ บ่ตายตัวจ้ะ สามเดือนแบบนี้แต่อีกสามเดือนหน้าอาจจะเป็นอีกแบบนึงนะจ๊ะ ว่าบ่ตายตัวนะจ๊ะ แล้วแต่สถานการณ์จ้ะ อืมแม่น้องโฮปกินหลายขนาดจ้ะ ก็คือเฮาไปเมืองนอกคือกันจ้ะ ไปเมืองนอกก็มีเงินโซ่ไปคือกันจ้ะ มีคนเซ็นรับรองไปคือกัน คือกันบ้านเฮามามาอยู่บ้านเฮาก็คือกันจ้ะ มาอยู่บ้านเฮาก็ ฝรั่งเป็นคนโชว์นะจ๊ะ เฮาไปเมืองนอกก็ เฮาเป็นคนโชว์นะจ๊ะ ถ้าวีซ่าท่องเที่ยวก็ให้สามสิบวันเนาะจ้ะ แต่ไม่ถึงหรอกบางทียี่สิบแปดวันค่ะ ให้ไม่ถึงค่ะ ถ้าอยากอยู่ต่อก็ ออกนอกประเทศนะจ๊ะ ไปลาวไปไหนก็ได้จะออกนอกประเทศ ต่อได้เดือนหนึ่ง สามสิบวัน อะไรนะคะ
Wow, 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 yeah, yeah, yeah.
อืมอืมอืม อืมว้าวว้าวว้าว โอ้มาเย่เย่ อะไรนะคะเย่เย่ อืม เอาลูก เอาไปไป go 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 อืม หลังจากบ่ได้เจอกันเฮิงกะธุระแม่น้องโฮปหลายแม่น้องโฮปก็ เอิ้นมากินข้าวปุ้นจ้า ก็ขอลาเพียงส่ำนี้เนาะจ้าคลิปมื้อนี้ยาวแหน่เว้าเรื่องวีซ่าจ้าแต่ก็บ่ได้เว้าเอ่อทั้งหมดเนาะจ้า เนื่องด้วยว่า มันมีหลายกรณีเนาะจ้า กรณีหลักๆก็คือ เอ่อ มาอยู่โดนก็ ต่ออะไรกฎเพิ่นก็เปลี่ยนเรื่อยๆเนาะจ้ะ อ่าแม่น้องโฮปก็ขอลาเพียงส่ำนี้เนาะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ